หากทะเลแล้งไป หากดวงไฟลับลง หากแผ่นดินสิ้นลง จะมั่นคงชั่วนิรันดร์ จากวันคืนเคลื่อนไป ผูกดวงใจคล้องกัน สิ่งดีงามร่วมกัน ผูกสัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกัน หากในวันนั้นไกล ฝากคำลาซึ้งใจ บอกให้เราคิดถึงกัน
หากทะเล แล้งไป หากดวงไฟ ลับลง หากแผ่นดินสิ้นลง จะมั่นคงชั่วนิรันดร์ จากวันคืนเคลื่อนไป ผูกดวงใจของกัน สิ่งดีงามร่วมกัน ผูกสัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกัน หากในวันนั้นไกล ฝากคำลาซึ้งใจ บอกให้เราคิดถึงกัน
เติงหากันบ้างเน้อ
คิดถึงกันบ้างนะ
คิดถึงกันบ้างนะ
คิดถึงกันบ้าง นะ
แล้วคิดถึงกันบ้างนะ
คิดถึงกันบ้างนะครับ
แล้วคิดถึงโรงพยาบาลแม่ระมาดบ้างนะคะ
แล้วคิดถึงกันบ้างนะ
แล้วคิดถึงกันบ้างนะ
เป็นน้องไปที่เนาะ
คิดถึงกันบ้างนะครับ
คิดถึงกันบ้างนะ
แล้วคิดถึงกันบ้างนะ
เคสสุดท้ายที่อุ้มผางนะครับ วันนี้พิเศษจริงๆ ตัวหมอเองเป็นหมอผ่าตัดนะการเข้าผ่าตัดเป็นเรื่องธรรมดา แต่วันนี้เราได้ ทีมพิเศษ ผู้อำนวยการอุ้มผางคุณหมอวรวิทย์นะครับ ท่านเข้ามาเป็นผู้ช่วยผ่าตัดด้วยนะครับ ใส่ข้อเทียมผ่าตัดกับเราจน สำเร็จเลยนะครับ นี่ก็คือความภูมิใจความเป็นเกียรติกับตัวเราเลยนะครับกับตัวหมอเพราะว่า เราได้เป็นทีมเดียวกัน ทีมผ่าตัดเข้าไปในห้องผ่าตัดด้วยกันเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์แทนคนไข้ด้วยครับ คนไข้ทุกคนเลยครับ วันนี้ผ่าตัดทั้ง โรงพยาบาลท่าสองยาง โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลพบพระ โรงพยาบาลอุ้มผางนะครับ ผ่าตัดพร้อมกัน แล้วก็ ผมก็ รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งครับที่อาจารย์แล้วก็ทีมมูลนิธิสำนักข้อต่อชีวิตนะครับมาช่วยชาวบ้าน ก็ขอรับความเมตตาเรื่อยๆนะครับอาจารย์คนไข้นะครับ
ได้เลย ยินดี
ก็จะมีเรื่อยๆครับ ก็ขออาจารย์เมตตาด้วย
อืมยินดีครับยินดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณ
แล้วคิดถึงกันบ้างนะ แล้วคิดถึงงานบ้างนะ